สวัสดีครับ วันนี้เรามี CBR 500 มานำเสนอนะครับ สีแดงล้อขาวครับ นี่สวยๆไปเลยครับผม เดี๋ยวดูสภาพรอบคันครับ รถเป็นรถมือเดียวนะครับ ยางสายฟ้าครับผม นี่ครับ เงาเงาเลยครับ แข็งเงาเงาครับผม สวยมากครับผม รายการของแต่งก็เดี๋ยวมาดูของแต่งครับ ยางหน้าเปลี่ยนเป็นยางสายฟ้านะครับลายสายฟ้านะครับ ของ Pirelli ลายสายฟ้าไปเลยครับ ของแต่งก็จะมีนี่เลยครับ Quick Shifter ครับผม Quick Shifter โช้คหลัง Öhlins ครับผม Öhlins ของแท้นะครับ อันนี้ก็เบิกใหม่ก็20,000นะครับ คุ้มเลยครับ ก็จะมี ตัว ท้ายสั้นครับผม แล้วก็ ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังเป็นของแต่งนะครับผม แล้วก็เป็นท่อของ Akrapovic ครับผม ท่อ Akrapovic ครับ นี่ครับผม สวยๆ งามๆครับ รถคันนี้วิ่งน้อยครับผม ไมล์ 15,000 นะครับ นี่ครับ 15,646 กิโลครับผม นี่ครับ รถมือเดียวเลย เดี๋ยวฟังเสียงท่อครับผม เสียงเครื่อง เครื่องเงียบๆครับผม เสียงปกติของเจ้า CBR 500 นะครับ นี่เสียงท่อครับ แน่นๆครับผม